ซิตี้ 1.0 เทอร์โบ 122 แรงม้า ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับเพชรออโต้คาร์เดิมครับ ก็มีรถเข้าใหม่เนาะปี 20 เลย เลขไมล์ 50,000 โล มือเดียวป้ายแดงพี่ๆไป ดูสีรอบๆเลย ซิตี้หน้าใหม่แล้วนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบแล้ว มาพร้อมกับล้อแม็กเลย ยางปี 24 เต็มๆเลย นี่ผมมาลงขายตามสภาพก่อนนะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะพี่ๆนะ สีสันโดยรวมนี่เดิมบางทั้งคันนะพี่ๆเดิมบางทั้งคันภายในยังเป็นเบาะผ้าเพราะตัวนี้เป็นตัว S คือ low สุดตัวแรกมือหนึ่งป้ายแดงนี่579,000 บาท แหมข้อมูลเป๊ะ ไปดูภายในอันนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ มาดูภายในดิ ภายในสวยกิ๊บเลยพี่ๆโฟกัสด้วยดิ เลขไมล์50,000 โลเนาะพวงมาลัยเบี้ยวและแอร์แบ็กคู่หน้า ได้ push start แล้วนะ push start กุญแจสองดอกนะพี่ๆนะ จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะ แต่ไม่ใช่ราคานี้ราคานี้คือเงินสดนะ ที่ผมจะเปิดคือราคาเงินสดก็จัดไฟแนนซ์ก็จะบวกประมาณ40,000 บาทเนาะมาดูเบาะหลังสวยๆเลย เป็นเบาะผ้าสวยๆเลยนะ ตัว S เนาะ อ่ะมาดูท้าย ท้ายเดิมๆเลยพี่ดูน็อตไม่มีถอด เดิมๆเลยอาร์คโรงงานเม็ดสีชมพู ดูสวยๆเลยพี่ๆดู เลี่ยมมาก ถูกกว่าป้ายแดงอ่ะ ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งหนึ่งอ่ะ ครึ่งหนึ่งเลยรถแค่5 ปีเอง พี่ๆหาซื้อใช้นะ ผมว่าจบเลย เครื่องเกียร์ดีมาก อ่ะ ดู แอร์แบ็กได้แอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะ สวยๆเลย กับราคานี้เลยอย่าพี่ๆฟังภาษี69เต็มๆ รถเอาไปใช้งานได้เลยเนาะถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวจบเลย อ่ะ มาดูห้องเครื่องกัน นี่ดูเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.0 นะ ได้เกียร์ CVT เหมือนเดิมนะ พี่ๆนะมาดูปั๊ม ABS น้ำมันเครื่องเขียวๆเลยนี่ หัวน็อตเดิมๆเลยพี่ดูเห็นไหม เห็นไหมหัวน็อตเดิมๆเลยเห็นไหมเดิมๆโอเค สวยๆเลยพี่ ตรงหัวราคาอยู่ที่นะ เงินสดนะพี่298,000 บาทพอราคานี้เลย298,000 บาท ถ้าผ่อนก็339 6,000ผ่อน6,000กว่าบาท ตลอดสัญญาฟรีทุกอย่างไม่ต้องเอาตังค์มาเลย ฟรีได้หมด แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์คันนี้พี่ FC ที่อยู่เชียงใหม่นะ ไปจัดที่เชียงใหม่ได้เลย มีบริการถึงที่เลยเชียงใหม่ภาคเหนือ ควบคุมหมดเลยนะพี่ๆนะคันนี้นะ โอเค ถ้าพี่ๆสนใจก็ 0984982025 เพชรนะครับยังไงฝากพี่กดติดตาม ไม่ว่าจะต่อแอปแดงแอปฟ้าทุกแอปอะกดติดตามผมด้วยนะ ที่เกี่ยวกับเพชรออโต้คาร์นะวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ยังไงก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะ สวยๆเลยพี่ หน้าใหม่ 1.0 เทอร์โบ เกียร์ CVT 122 แรงม้า แรงแน่นอน ไฟท้ายหรูหราหมาหอนเลยดู สวยๆพี่ เห็นไหมเทอร์โบ ไปวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละพี่ไปกันก่อนดีกว่า แล้วก็เจอกันใหม่คันหน้า ยังมีรถเข้าอีกประมาณ5คัน แต่ยังขายไม่ทัน ทำขายไม่ทันไปทีละคันพี่ๆคนเดียว เสียวได้ บ๊ายบาย